เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคามอไซค์ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับ คันนี้ขี่กันแดดกันฝนครับดีกว่ามอไซค์นะครับเป็นเครื่อง จี เอ สิบห้า หนึ่งพันห้าร้อยซีซีครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าครับพวงมาลัย power ตัวรถเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ความร้อนนิ่งๆ ภาษี หกสิบสี่ สีสันก็ยังสวยอยู่นะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์กันเลยนะครับ ก็อาจจะมีแตกมีลอกบ้าง ตามอายุการใช้งานนะครับ ช่วงล่างยังโอเคนะครับล้อแม็กยางดอกยังดีครับ ขี่ไกลได้สบาย เอาไปขี่กันอีกยาวๆได้ครับ ยางเล่มเอกสารชุดโอนครบครับ ผู้ขายรับประกันการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว คันนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ พิกัดดูรถอยู่ชลบุรีครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนนะครับ สีสันนะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่น่าเกลียดมีลอกบ้าง บางชิ้นนะครับ มีทองบ้าง ปลายท่อเสียงนุ่มๆครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับ มีขาตะเข็บนิดหน่อยครับ ตัดกับแผงสวิตช์ลายไม้ครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า เบาะมียับบ้างนะครับ ก็ตามรูปนี้เลยนะครับ สภาพโดยรวมก็ยังสะอาดครับ ราคาเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ รถปี เก้าเก้า Nissan Sunny นะครับ แม็กสวยยางดอกดีกันเลยนะครับ สวยๆ คุ้มๆ ถ้าท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันได้ครับ คันนี้ พิกัดดูรถอยู่ที่ชลบุรีนะครับ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ